ฮัลโหล มาย่างตลาดพี่น้อง กะสบายดีจ้า สบายดี มาฮอดแล้วก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแต่อยู่กลางทางพุ้นจ้า มาซื้อผักซื้อหยังเนาะ
สวัสดี โดย มาซื้อผัก
มาซื้อผักพี่น้อง เพราะว่ามื้อแลงสิเฮ็ดเป็ดกินพี่น้อง ย่างเป็ดเนาะ ย่างเป็ดกินกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ
เอา 100,000 เด้อ บ่ขี้ดินหลายปานใดเตี้ย
เก็บแล้วบ่ อ๋อ เอามาเอาเบิด
เอาถือหมากหุ่งมาไว้จะตำ
หาซื้อผักพี่น้อง เพราะว่าผักกะปลูกกะมันกะบ่พอสิได้เฮ็ดหลายนะพี่น้อง อยู่บ้าน มันมาเหยาะมาแยะนะ ปลูกยามนี้มันจะค่อนข้าง มันจะปลูกยากนะจ๊ะ สงสัยเพิ่นสิเอาไปกินกับลาบเป็ด ผักกาดหินเนาะ ผักกาดหิน อันนี้เจ้าเคยกินอยู่ ข้อยก็เคย สาหร่ายน้ำจืดบ่ เออ เห็ดละคร พี่น้องเบิ่งเอา เห็ดละคร นางก็หาก็สิฮู้เด้นี่ เห็ดละคร กินแล้วสิบ่ได้เต้นบ่ ฮู้แนวใด
กินแล้วม่วน
<laughs> ไป เดินตามพี่น้อง เดินตาม เดินตลาดลาวบ้านเรา ตลาด นี่แหละตลาดในเมืองบ้านนางพี่น้อง ส่วนหลักในตัวอำเภอนะ อย่างอยู่ไทยก็เป็นตลาดอำเภอนะพี่น้อง มีหัวหอย หน่อไม้ไล่ เห็นหมากบวบแล้วอยากได้พ่อใหญ่นี่
ซื้อเห็ดเด้อ เมือแกง เมือนึ่ง
โอ้ย เห็ดละโงกก็พอหวานเนาะ
เห็ดนางฟ้า
โอ้ เห็ดนางฟ้า กินแล้วสวย กินแล้วรวย แม่ค้าก็สวย ย่างมาก่อน
บัดมาซื้อซอยเด้อสาว
ปลาจ่อมก็มี เห็ดเฟือง หอย ตลาดลาวซะส่วนมากก็จะมีเป็นพวกลาวๆนะพี่น้อง พวกลาว พวกอาหารบ้านเฮา ถาดเท่าไหร่ไง ถาดละ 10,000 ถาดละ 20 บาทนะพี่น้อง ซื้อผักไปกับแกล้มลาบเป็ดมื้อแลงพี่น้อง ย่างเลาะก่อน ว่าแต่ย่างเข้ามาแม่ค้าก็จ้องหน้าเลยพี่น้องเอ้ย สบตาเลยจ้า มะนาวเฮาอยู่ข้างหลังบ้านก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้อง เริ่มโรยราแล้ว ต้องได้ซื้อเพิ่ม จากเมื่อก่อนจนได้ขาย ผักหอมป้อมเมื่อก่อนของยายรุ่นก็หลายๆ พี่น้อง ตอนนี้มันเบิดแล้ว เราขายเบิดแล้วเนาะ อีกอย่างมันก็ปลูกยาก ยามนี้ปลูก ยามฝนมันปลูกยาก เอาน้ำมันหอยเด้อ ปุกหนึ่ง แกลลอนหนึ่ง แม่น เอาได้ละ เอาหยังไปย่างไปยำก็แล้วแต่ จักได้ไหมคะ เมือแจ้งจักมื้อ
คิดจะมาดีแท้เนาะ เอายังไงพี่ ลูกไปเสิร์ฟไหม
เมือไว้พัดบ่
ไหนจ๊ะ
คิด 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 โอ้โห พอจะหายจากห้อง มื้อนี้มาขึ้นมาทางหน้าบ่อพุ้น ถ้าลงก็ลงมาทาง เมื่อวานนี่มันจากรถเขาเจ้าค่าทาง
คือเห็นเจซี่มาของกันแบบ
นางเฮ็ดเล็บอยู่แม่นางขึ้นมาก่อน อุ้ย ผ้าขี้ริ้ว อยู่เฮือนเฮาหลายผืนเด้ เพิ่นสิเอามายำนะคะ มายำ 120,000 กีบ
เป็ดอยู่
สิเมือปิ้งเป็ดกับข้าวนางสีนั่นล่ะ มื้อนี้นางเว้นกินบ่เนื้อ กันให้ดิ ชื่อละเด้ มัดใหญ่ดี งามๆ เนาะ แตงจ้า แตง ใหญ่ๆ ยาวๆ แต่ไม่ขาวนะ มันเขียว ยังดีเฮามีผักกะเดาในตู้ เฮาเมือก็สิออกจากตู้ มีสะเดา หาซื้อหมากไม้เพิ่นว่า หาซื้อหมากไม้ไปต้อนคุณยายเจ้า ไปฝากคุณแม่ โอ้ย นางกระเทยผู้ย่างตามหลังพี่น้อง มื้อนั้นมาซื้อองุ่นเขียวในนี่แล้ว
ซื้อไหม
เอาเมือผู้เฒ่ากินบ่ได้ครับ ส่วนมากคุณแม่จะมากินอันนี้เนาะ คุณแม่แล้วก็น้องทำมากินอันนี้ มังกร เอื้อยหลายคนจะบอกว่า เออ อำลาก็ตัดยอดมันมาลองปลูกใส่ข้างรั้วสิ มังกรให้มันขึ้น หมากนี่ สาลี่ แสนนะคะ เข้าตลาดหลักแสนพี่น้องเอ้ย
ได้
เด็ดให้นะ เด็ดใส่ถุงให้นะ
แกะเป็นเมล็ดให้ก็ได้ นี่ไงเห็ดตาโลพี่น้อง แม่นบ่ เห็ดตาโลพี่น้อง นี่คือกบ เห็ด อันนี้เห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดง บาดบ่าวเสือเมือสิมีบ่ได้ข้างทางพี่น้อง ยังบ่มีข้างทาง เมือแล้วจ้า งานหยังดีเนาะ งานพระสัญจรเนาะ เส้นทางมีแต่ขี้ไง ยามนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เส้นทางบ้านนาง ถ้าเป็นยามแล้งก็อีกสิฟีลหนึ่งเลยพี่น้อง อีกเป็นฟีลหนึ่งคนเล่น
งานขาวดำ ทหาร
อ๋อ งานขาวดำ เฮือนพ่อใหญ่อ้วนนี่นา
พี่ ป้าพี่
อ๋อ
ทหารเสีย
อ๋อ ตอนพวกนางขึ้นมาก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเลยพี่น้อง มาทางบ้านบ่าวบอยเนาะ ขาลงเมือลัดลงเมือนี่ อันนี้จะเป็นเส้นหนองบัว ซะส่วนมากเขาจะเอิ้นว่าเส้นหนองบัว เส้นลงหนองบัวพี่น้อง หนองบัวท่า ส่วนเป็ดสั่งไว้แล้วพี่น้อง สั่ง นางบ่อยากเฮ็ดเอง แล้วก็บ่อยากไป มันยากนำพี่น้อง สั่งเป็ดกับหมู่สาวลอย เพื่อนสาวลอยเนาะ
เขาสิมาส่ง
แม่น เขาเจ้าคั่วแล้ว แล้วเขาเจ้าสิมาส่ง จั่งบ่ยากนะ มาคือแบบว่าสับ สับต้มย่างเลย อ่ะ จั่งใด
เลี้ยงกันแนวนั้นแหละ
เนาะ
ย่างเขาคั่วหั่น โตหนึ่ง 20 พัน 20,000 กีบ
ตัวละ 20,000 กีบ
เขาลงคนเขาจะให้
ก็ถือว่าถืกอยู่บ้าน กว่าบ้านเฮาอยู่
แต่ว่าเป็ดโลหนึ่งแพง แสนบาท แต่ค่าคั่วถืก แต่ว่า
ค่าคั่วถืกเนาะ อยู่พี้บาง มันขายแต่ละเจ้ามันก็บ่คือกัน 95 90 ประมาณนี้ 80 ถ้าเขาไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไป 70 80 บาท โลหนึ่งต่อโล ก็เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้า ยกซ้าย ยกขวา โอ้ย สงสารแต่รถเด้อพี่น้องแบบนี้ สงสารแต่รถเด้อแบบนี้ ถ้าบ่มีเวียกบ่มีแนวจำเป็นก็บ่อยากออกจากบ้านดอกพี่น้องเอ้ย บ่อยากไปไสดอก เส้นทางมันบ่อำนวย พี่น้องจ้า แม่อำลาพาจากกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วโดยสวัสดีเจ้า
สวัสดี มื้อแลงพ้อกันพี่น้อง
มื้อแลงพ้อกัน อาจสิมีไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสัญญาณดี ไฟบ่ดับ ฝนบ่มา ก็สิไลฟ์สดเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อ ไลฟ์สดอันพาเขาลุงเลินเขาจะด้วยเต้นนะพี่น้องเนาะ ยาวๆ นานๆ เทื่อนะพี่น้อง แต่ที่เชิญมานี่ก็มีกลุ่มหมู่นางเลยพี่น้อง ก็นางซีแล้วก็มีมาแน่ ก็ทางเขาบ่าวบอย บ่าวบอย ก็แค่นั้นพี่น้อง แล้วก็กับครอบครัว
ครอบครัวก็เต็มเฮือนพี่น้อง
ครอบครัวก็ 20 ปลายแล้ว บ่ฮู้ว่าสิเอาโต๊ะมานั่งบ่ฮู้ได้
ถ้าฝนตกก็โต๊ะนั่ง ถ้าฝนตก
เนาะ โต๊ะมานั่งหม่องจอดรถพี่น้อง
โอเค จริงครับ